Moving into position. Death comes for you. There's no escaping death by my hand. No one among you can stop me.
สวัสดีครับ อยู่กับผมโจเซฟมันเองนะครับ เราจะมาแนะนำในส่วนของ Meme Build นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไปเล่นเพิ่มความสนุกในการเล่นนั่นเองนะครับผม ซึ่ง Meme Build แรกของเราในวันนี้นะครับก็คือในส่วนของ Haze นะครับ Bullet Dance นะครับประมาณ 30 วินาทีครับผม <laughs> จะเป็นยังไงเรามาดูกันก่อนนะครับว่าหลักการของสกิล Bullet Dance เนี่ยมันทำงานกันยังไงเนาะโดยสกิล Bullet Dance เนี่ยมันก็จะลำนะครับ ก็จะยิงปืนนะครับ จะยิงนะ โดยที่กระสุนแต่ละนัดเนี่ยจะโดนศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะอัปเกรดให้โดน 2 ตัวได้ โดยที่อัปเกรดขั้นสุดท้ายนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของสปิริตของเรานะครับ จะไปเพิ่มทางด้านของระยะเวลาในการลำนะครับ ระยะเวลาในการไล่สกิลนั่นเองนะครับ คือยิ่งมีสปิริตเยอะเนี่ยตัวของเราก็จะยิ่งลำนานขึ้นนั่นเองครับ ผมก็ไปเจอในส่วนของคลิปฝรั่งนะครับใน YouTube ของบางคนนะครับ ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วรายละเอียดว่าเป็นคลิปของใครอะไรยังไงนะครับ แต่เขาพูดอธิบายคร่าวๆมาว่าเขาพยายามทำให้ในส่วนของ fire rate แล้วก็ทางด้านของ Spirit Power เนี่ยเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็จะได้ไอเดียประมาณนี้นะครับในการเล่นนะครับ ซึ่ง key item ของเรานะครับช่วงต้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Bullet Life Steal นะครับเป็นไอเทมที่จะทำให้เรานะครับดูดเลือดเวลาเราใช้ ulti ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ชิ้นที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Ricochet นะครับกระสุนของเราก็จะเด้งไปโดนศัตรูข้างๆนะครับทำให้ฟาร์มไวขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้สกิล ulti ของเราแรงขึ้นนั่นเองครับ และต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ Improve List นะครับผมก็จะเพิ่มความกว้างของสกิล Bullet Dance นั่นเองนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับที่เป็น key item ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Shadow Weave นั่นเองครับด้วยความสามารถที่ Shadow Weave เนี่ยสถานะ Ambush เนี่ยก็เพิ่ม Fire Rate ถึง 40%แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Spirit Power อีก 55%นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูกับไอเทมนะครับที่ผมพูดมาประมาณเมื่อกี้มีประมาณนะเดี๋ยวผมขายก่อนโดยตอนนี้นะครับ Spirit Power ของเราจะยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็บอกเลยว่าแค่นี้ก็แข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับเราลอง combo ของเรานะครับโดยการกด Shadow Weave ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด ulti ครับ แต่ไม่นานมากนะครับ เพราะว่า Spirit Power เรายังไม่ได้เยอะ แล้วก็ยังไม่มีในส่วนของ Increase Duration แต่ damage ที่โดนหุ่นนี่ก็โดนไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ นี่คือไอเทม phase แรกนะครับที่เราควรมีนะครับในการเล่นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นไอเทมที่ไล่ลำดับครับทำให้ตัวของ Haze นะครับลำนานขึ้นมากๆนะครับผมก็จะเป็นอันแรกครับ Superior Duration นะครับใส่ Bullet Lance นะครับ
Go out there and impose your will.
Surge of Power ครับใส่ทางด้านของ Smoke Bomb นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของ Sleep Dagger ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่นะครับความถนัดว่าจะชอบใช้สกิลหลับก่อนหรือว่าจะเข้าไประเบิดตรงๆเลยนะครับ
You got expensive taste.
ผมชอบเข้าไประเบิดตรงๆเลย
I love it.
นะครับ แล้วก็ต่อมาครับทางด้านของ Mystic Slow นะครับจะ combo กับในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปที่เรากำลังจะออกครับคือทางด้านของ Torment Pulse นั่นเองครับ
Exquisite.
Torment Pulse ก็จะทำ damage รอบตัวนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับก็จะ combo กับ Mystic Slow นะครับ ทำให้ศัตรูนะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Spirit Power ไปอีกครับในส่วนของ Ball Spirit ครับ
The OSIC aren't investigating me, right, Haze?
ตอนนี้เราสามารถขายทางด้านของ Bullet Light Steel ได้แล้วนะครับก็ไปออกทางด้านของ List ได้เลยนะครับตอน หลัง
Your enemies ain't.
เดี๋ยวขอไล่ของสีเขียวกับสีม่วงให้ครบก่อนนะครับก็ Phantom Strike ครับ
You're gonna be bouncing around that battlefield like
เอาไว้โดด เข้าไปตรงๆครับก็จะเพิ่ม
something that bounces around a battlefield.
combo ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับก็ทางด้านของ Unstoppable ครับแล้วก็มี
I can't believe I get
Curse นะครับเผื่อบางตัวนะครับมี
boys, if your enemies hated you before,
skill หนีดีๆ นั่นเองครับสุดท้ายก็จะเป็น
they are really.
Soul Rebirth นะครับ
The OSIC.
ด้วยความที่มีลด cooldown นะครับแล้วก็เพิ่ม Spirit Power นะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีนะครับสำหรับ build Meme build นี้นะครับสำหรับ 3 อันสุดท้ายของ weapon นะครับผมก็จะเลือกเป็น Burst Fire นะครับ
Want to buy a mug to go with your gun?
ทางด้านของ Pristine Emblem นะครับทำให้
Hey,
burst ตอนแรกนี่แรงขึ้นไปอีกครับส่วนอันสุดท้ายนี่จะออกเป็นในส่วนของ Toxic Bullet ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Hunter Aura ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ
good luck.
อ่ะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ build beam ของ Haze นะครับก็จะใช้ในส่วนของ Bullet Dance ได้ประมาณ 30 วินาทีเลยครับแต่ก็ในส่วนของ combo นะครับเราจะใช้สกิล Smoke Bomb ก่อนนะครับตามด้วย Shadow Weave นะครับแล้วก็ต่อด้วย Phantom Strike นะครับพุ่งเข้าไปทำให้สถานะ Ambush เกิดขึ้นมานะครับถ้าศัตรูนะครับมีสกิลหนีหรือว่าศัตรูมีสกิลหยุดอะไรพวกนี้ครับเราก็ใช้ Curse กับ Unstoppable ต่อไปปิดฉากด้วย Bullet Dance นะครับอ่ะมาลองดูนะครับ Smoke Bomb Shadow Weave Phantom Strike Unstoppable Curse Bullet Dance นานมาก
No escaping death by my hand. No one among you can stop me.
อันนี้คือ Toxic Bullet นะครับอาจจะไม่ได้แรงเวอร์มากนะครับ แต่ถ้าเรามาออกทางด้านของ Hunter Aura นะครับ
Stay strong, buddy.
damage ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
The shadows embrace me.
No one among you can
ครับลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับทางด้านของ Haze Meme Build นะครับ ความสนุกในการเล่นมันก็คือ Bullet Dance ยาวๆนี่แหละครับ แต่ก็เงื่อนไขในการเล่นก็ต้องกด combo เยอะนิดนึงนะกด skill กดไอเทมเงื่อนไขก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะมีความสุขในการเล่น build นี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่ได้เอาไปลองใช้จริงจังอะไรยังไงนะครับ ถ้ายังไงมีใครเอาไปลองแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าสนุกหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับ ถ้าอยากส่งต่อให้เพื่อนๆก็กดแชร์ไปได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หรือว่าเจอกันใน Twitch TV นะครับ josephjaaa ตัว A 3ตัวนะครับ ผมมีทางด้านของแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ josephjaaa ตัว A 3ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ